จากคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้าน เล่าสืบต่อกันว่า วัดนี้มีการก่อสร้างตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบห้า มีหลวงพ่อโทนเป็นเจ้าอาวาสรูปแรก ชื่อวัดเดิมตามคำบอกเล่าเรียกว่า วัดกุดหรือวัดสะล้อมจอมปราสาท ราชคีรีฤาษีสร้าง แต่ปัจจุบันชื่อที่เป็นทางการ คือวัดจอมปราสาท ตั้งอยู่ที่บ้านเขว้า หมู่ห้า ตำบลสะเดา อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ วัดแห่งนี้มีหลักฐานที่แสดงถึงการมีปราสาทขอมโบราณ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพื้นที่บริเวณวัดนั้นเคยมีผู้คนอยู่อาศัยมาก่อน มีหลักฐานที่เป็นโบราณวัตถุและโบราณสถานยืนยัน คือ บริเวณที่เป็นโบสถ์ในปัจจุบันนี้ เคยเป็นที่ตั้งปราสาทขอม แต่มีการสร้างโบสถ์คอมทับปราสาท โบสถ์นี้ใช้งานมาจนประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ได้มีการบูรณะและรื้อสร้างโบสถ์ใหม่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ทำให้ไม่ทราบว่าสภาพเดิมของปราสาทเป็นเช่นไร ยังคงเหลือเพียงคูน้ำรูปตัวยูเหลี่ยม อยู่ล้อมโบสถ์ทั้งสามด้าน ยกเว้นด้านหน้า คือด้านทิศตะวันออกเพียงด้านเดียว ปราสาทหลังนี้มีอายุร่วมสมัยกับปราสาทพนมรุ้ง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ จากการตรวจสอบของนักโบราณคดี สำนักศิลปากรที่ สิบสอง นครราชสีมา ซึ่งได้เดินทางมาสำรวจพื้นที่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตามคำขอร้องของเจ้าอาวาสวัด ได้มีเอกสารชี้แจงว่า ตัวปราสาทซึ่งถูกโบสถ์สร้างคร่อมทับไปแล้วนั้น น่าจะมีอายุอยู่ในช่วงราวพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด คือประมาณ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน ปี โดยดูจากชิ้นส่วนโบราณวัตถุที่หลงเหลืออยู่ คือทับหลังทั้งสองชิ้น มีลวดลายการแกะสลักเป็นศิลปะแบบนครวัด ส่วนเสาประดับกรอบประตู เป็นเสาแปดเหลี่ยม มีลวดลายลักษณะของศิลปะเขมร แบบบรรทายสี ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบหก และมีแท่นหินบดยาอีกหนึ่งชิ้น สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของวัดนี้ ก็คือพระพุทธรูป มีชื่อว่าหลวงพ่ออมฤตมหามงคลอุดมสถิตทองนพเก้า เดิมเคยเป็นพระประธานอยู่ในอุโบสถหลังเก่า หลังจากมีการสร้างอุโบสถหลังใหม่ จึงได้ย้ายพระพุทธรูปองค์นี้ขึ้นมาประดิษฐานในศาลาไม้ เป็นพระพุทธรูปนั่งขัดสมาธิราบ ปางมารวิชัย หล่อจากสำริดลงรักหุ้มทั้งองค์ มีขนาดสูง รวมทั้งแท่นฐาน หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร หน้าตักกว้าง เจ็ดสิบสอง เซนติเมตร มีพระเศียรใหญ่ พระพักตร์รูปไข่ พระนาลาดกว้าง พระหนุเสียม พระขนงโก่ง พระเนตรเหลือบลงต่ำ พระนาสิกแบนสันกว้าง พระโอษฐ์เม้มเล็กน้อย ขมวดพระเกศาแหลมเรียงติดกัน พระเกศมาลานูน มีพระรัศมีเป็นรูปดอกบัวตูม เรียวสูง พระกันยาว ครองจีวรห่มเฉลียง เปิดพระอังสะขวา ชายจีวรยาวลงมาจรดพระนาภี ปลายตัดตรง ปลายนิ้วพระหัตถ์ทั้งห้าเท่ากัน ประทับอยู่บนฐานขนาดเล็ก มีรูปแบบเป็นศิลปะลาว กำหนดอายุอยู่ในราว หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ปีมาแล้ว